น้ำตาลชลิตา โพสต์โดนใจ ดึงสติแฟนนางงามแพ้ให้เป็น อย่ากดคนอื่นให้ต่ำลง ยังคงร้อนระอุต่อเนื่อง หลังผลการตัดสิน Miss Universe สองพันยี่สิบสาม โดยรอบตัดสิน Final Competition จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยผลปรากฏว่า เชอร์นิส พาลาซิโอ สาวงามจากนิการากัว คว้ามงกุฎนางงามจักรวาลคนที่ เจ็ดสิบสอง ไปครองด้านแอนโทเนียโพซิล มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เอง ก็สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เข้าสู่รอบจับมือสองคนสุดท้ายในการประกวด นับเป็นนาทีที่คนไทยทุกคนรอคอยมานานกว่า สามสิบห้า ปี ทำให้หลังผลการตัดสินออกมาแฟนนางงามหลายๆคน ต่างพากันผิดหวังกับผลการประกวด นอกจากนี้ยังมีกระแสดราม่าถึงนางงามนิการากัว ทั้งความสวยงาม และเรื่องที่เธอใช้ล่ามช่วยแปลในการตอบคำถามรอบสุดท้าย ซึ่งแฟนนางงามหลายคนมองว่าไม่ยุติธรรม กระแสดราม่าและต่อต้านยังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่อง จนล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ Miss Universe Thailand สองพันสิบหก ได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือนสติแฟนนางงามระบุว่า ไม่อยากให้รู้สึกว่าต้องหาข้อบกพร่องของนางมาโจมตีเลย เราไม่ได้อยู่กับนางตลอดเวลา ไม่รู้หรอกว่านางเป็นยังไง และนางก็ทำทุกอย่างออกมาไม่มีผิดพลาด เราต้องรู้จักแพ้ให้เป็น ยินดีกับคนอื่นให้เป็น เสียใจได้ แต่อย่ากดคนอื่นให้ต่ำลง เพียงแค่ไม่ถูกใจตัวเอง การดูถูกคนอื่น ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ทุกคนมีความฝันเหมือนกัน และอย่าดูถูกความฝันความสำเร็จของคนอื่นเช่นกัน ฝากทุกคนไว้ให้คิดนะ